สวัสดีครับ นี่ก็เป็นคลิปที่2นะฮะ คลิปที่2ของวันนี้นะใบบัวที่บังด้านหลังอยู่เนี่ยนะ ใบ ต้นไม้เนี่ยก็จะเป็นฉาก นะกั้นให้หน้าของผมเนี่ยนะครับ ไม่ดำ เพราะเวลาเราถ่ายทำเนี่ยนะฮะด้านหลังนี่จะต้อง สีออกเป็นเขาเรียกว่า background ก็คือต้องออกในโทนสีดำๆมืดๆนะฮะ ข้างหลังก็จะเป็นแสงนะครับ อันนี้ท่ามกลางธรรมชาติเนี่ยนะเราไม่สามารถที่จะมีเครื่องไม้เครื่องมือแต่เราใช้สิ่งที่มันมีอยู่นะฮะ อยู่กับปัจจุบันอยู่กับที่แห่งนี้นะครับ สำหรับคนกล้าฝันคนกล้าเปลี่ยนเนี่ยมันเป็นสองคำนะฮะ เพราะว่าบางคนก็กล้าฝันแต่ไม่กล้าเปลี่ยนก็มี บางคนก็กล้าเปลี่ยนนะแต่ไม่ค่อยกล้าฝัน เพราะงั้นถ้าเรามีสองอย่างในตัวเราเนี่ยจะประสบความสำเร็จได้ นะครับ คือเป็นคนกล้าฝันก็เป็นคนที่กล้าเปลี่ยนด้วยนะฮะ ต้องฝันครับ ต้องมีเป้าหมาย นะฮะว่าเราเกิดมาเนี่ยเราจะไปไหน เราจะทำอะไรแล้วก็มีความเชื่อมั่นนะฮะ มุ่งมั่นในสิ่งที่ฝัน นะครับและเชื่อว่ามันเป็นไปได้ เพราะงั้นเมื่อเราเชื่อว่ามันเป็นไปได้เราก็จะกล้าเปลี่ยนนะปรับเปลี่ยนตัวเองนะเพราะมนุษย์เนี่ยเป็นสัตว์ที่ประเสริฐนะฝึกฝนได้พัฒนาได้ แต่ทำอย่างไรนะเราก็ต้องจิตใจมันต้องมาก่อน นะความคิดความเชื่อความเห็นนี่มันต้องมาก่อน
เชือกน้องเซนได้รางวัล
แต่ถ้า ความคิดความเห็นเนี่ยมันไม่มามันไม่ได้ก็เป็นไปไม่ได้
เชิดดูนี่ เชิดดู
โอ้โหมาจากไหนครับ
น้องเซ
เอามาจากไหนครับลูกครับ
นได้ มันเป็นของน้องเซน
มาอีกครั้งแล้วนะครับ
เซนเป็นคนเอามาเอง
ลูกชาย มาอีกครั้งแล้วครับ
น้องเซนหาเจอ
นี่หาเจอได้ของเล่นแต่มาจากไหนครับ
มันเป็น พระของน้องเซนให้อ้อยซื้อน้องเซนมา
เหรอครับ
แล้วที่มีช้างอ่ะ ยังมีพระแม่คนอื่นที่ว่าเจ้าป่าน้อยจะไปอยู่
อ๋อครับผม แล้วน้องเซนฝันจะเป็นอะไรครับ
เป็น คน
เป็นคนประเภทไหน
ประเภทนางฟ้า
เป็นนางฟ้า <laughs> ทำไมไม่เป็นเทวดาล่ะเราเป็นผู้ชายไม่ใช่เหรอ
ก็เห็นเจ้าเล่นนางฟ้ากับนางเงือก
เหรอ แล้วน้องเซนจะเป็นตุ๊ดไหมเนี่ย
ไม่เป็นหรอก
ไม่เป็นนะครับ น้องเซนชอบศิลปะใช่ไหมล่ะ
ใช่น้องเซนจะว่านางฟ้านางเงือก
อ๋อวาดนางฟ้านางเงือก
น้องเซนก็ระบายสีมันได้ด้วยไม่เหนื่อยด้วย
ไม่เหนื่อยด้วยนะ ถ้าเราหันกลับมาดู
พระเทศอยากได้แบบนี้ไหมอ่ะ
ตัวเราเอง เราก็คิดว่า เราก็คงทำอะไรไม่ได้ ตามอย่างที่เราฝันนะตามอย่างที่เราตั้งใจเพราะว่า เราไม่มี ปัจจัยเหมือนคนอื่นเขา
โอ้ยดูลิง
เงินทุนไม่มี ความรู้ไม่มี ทรัพยากรไม่มี บริวารไม่มี ผู้สนับสนุนไม่มี อำนาจไม่มี พรรคพวกไม่มีนะฮะ นี่คือ สิ่งที่ จะบั่นทอนความฝันให้เราไม่กล้าคิดกล้า นะฮะ นี่ชัชพลจะช่วยดูข้างหลังของผมนะฮะว่า ใบไม้ที่ใหญ่เนี่ยนะฮะ จะโน้มลงมาอย่างไรนะฮะแล้วชัชพลก็มี ความคิดว่าจะต้องเอาลิงนี่ฮะ เนี่ยลิงที่น่ารักเนี่ยนะครับ ไปอยู่บน ไปนอนอยู่ บนใบไม้ด้วยขอเชิญเลยครับ ชัชพลก็ทำหน้าที่ของเซนไปคุณพ่อก็จะ กำลังอธิบายนะครับ เพื่อจะแปลงนามธรรมนี้ให้เป็นรูปธรรมให้ได้
เย่แมงแมลง
นะครับ
แมลงบิน ฉันจะจับแมลง
ส่วนใหญ่ก็จะมีความเชื่อว่า ชีวิตของคนเรานั้นมีการขีดเส้นมาแล้วนะครับว่า
มีแมลงตัวหนึ่งมา
ให้ ต้องเป็นอะไร
มีแมลงตัวหนึ่งมาพ่อ
อ๋อครับ
แมลงบ้า
<laughs> เออ <laughs> แต่นี่เรื่องไหนแมลงอะไรนะ
แมลงนู่น
แมลงนุ่น
มันบินมา
มันบินมาเหรอลูก
มันตายแล้ว
เนี่ย เขาก็จินตนาการของเขาไปตาม
เพราะว่ากบมันกิน
สิ่งที่เขาได้เรียนรู้มา จากการ์ตูน นะครับ จากนิทานบ้าง เขาก็อยู่ในโลกของสิ่งที่เขาศึกษาเรียนรู้แหละ เพราะฉะนั้นสื่อที่ผมกำลังทำอยู่เนี่ยก็เป็นสื่อของการศึกษา นะฮะ เพราะการศึกษาจะทำให้ความคิด ความเห็นความเชื่อของเราเนี่ย เปลี่ยนได้ เพราะว่าที่มันผ่านมานั้นเราเรียนรู้มาแล้วก็ จดจำนะครับ แล้วก็ฝังจิตฝังใจ เกิดเป็นเรื่องของการเรียนรู้เข้ามาอยู่ในจิต นะฮะในวิญญาณของเรา ถ้าหากว่าคนที่เคยทำอะไร
น้องเซนขอมอบ
ในสิ่งที่มุ่งมั่นตั้งใจแล้ว
รางวัล น้องเซนให้พ่อ
ทำได้ก็จะมีความเชื่อมั่นเพิ่มขึ้น ขอมอบรางวัลให้พ่อนะพ่อก็ให้รางวัล นะครับ
นี่คือสร้อยคอ
ใช่คอ
มิตรภาพ
มิตรภาพ
น้องเซน
นะครับ
เอาให้พ่อมาใส่แล้วก็เอามาคืนน้องเซนด้วยนะ
ครับผม ก็อยู่ของ ผมอย่างนี้แหละกับลูกน้อยนะฮะ อันนี้เมื่อเรามีความฝันแล้วเนี่ยมีความมุ่งมั่นตั้งใจมีเป้าหมายแล้วเนี่ย
มีแมลงตัวหนึ่งบินมาหาพ่อ
จำเป็นอย่างยิ่งต้องเปลี่ยน โอ้ย
แรง
ต้องเปลี่ยนความเคยชินนะครับ
แรง แรง
ต้องเปลี่ยนความเคยชิน
แรง
นะมาดูสิ
เฮ้ย
มาดูใกล้ๆแมลง แมลงเหมือนเฮลิคอปเตอร์เลยนะครับ เนี่ยนะเวลาผมถ่ายเนี่ยนะน้องเซ้งก็จะไปดูในจอทีวีนะครับ เนี่ย แมลงตัวนี้ก็จะมีความอิสระเสรีนะครับ อิสระเสรีที่จะบินไปไหนมาไหนได้นะครับ
แล้วก็เปิดดูการ์ตูน
ครับ
ไปเรื่อยๆ
แต่ถ้าเราไม่กล้าฝันกล้าเปลี่ยนชีวิตเราก็จะตก อยู่ภายใต้การบงการนะครับ อยู่ในกรอบกติกา อยู่ในสิ่งที่จะต้อง
ใช่ ฉันเจอไก่ที่หาย
ถูกบังคับให้อยู่โดยที่ไม่สมัครใจ
ไปจากเลยเจอของเล่นแล้วนี่ไง
นะครับ
ไก่นี่ไง
ไม่สามารถที่จะโบยบินอิสระได้นะครับ ไม่สามารถไปไหนมาไหนได้เพราะว่ามีข้อแม้ นะครับมีเงื่อนไขต่างๆ จะไปนู่นไปนี่ก็ติดนู่นติดนี่นะครับ ห่วงหน้าพะวงหลังยึดมั่นถือมั่นในเรื่องราวต่างๆ นี่คือ สิ่งคนที่ไม่กล้าฝัน นะฮะไม่กล้าคิดที่จะสร้างสรรค์สิ่งใดๆ อยู่ในสิ่งแวดล้อมความเคยชิน สังคม ชุมชนครอบครัวแบบเดิมๆนะครับไม่กล้าคิดออกนอกกรอบไม่กล้าจินตนาการอะไร นะครับ มันโรงเรียนชีวิตใหม่สร้างได้ คุณจะต้องกล้าคิดกล้าฝันกล้าเปลี่ยน นะครับจึงอยากจะเชิญชวนเพื่อนพ้องน้องพี่ ผู้หลักผู้ใหญ่ ที่เคารพนับถือผู้ที่ได้ชมคลิปนี้แล้วเนี่ยมาช่วยกันเถอะครับ มาช่วยกันสร้างโรงเรียนคนกล้าฝันคนกล้าเปลี่ยน เพราะว่าโปรแกรมนี้แหละที่จะทำให้ คนเนี่ยลูกหลานของเราเนี่ยนักศึกษานักเรียนที่เข้ามาสมัครโรงเรียนของเราเนี่ย มีความเชื่อมั่นที่จะก้าวเดินไปอย่างภาคภูมิใจ พึ่งพาตัวเองได้บนพื้นฐานของอัตตาหิอัตโนนาโถตนเป็นที่พึ่งของตน ไม่ ไปเป็น ทาสใครไม่ต้องไปพึ่งพาพึ่งพิงใคร นะครับพึ่งพาตัวเองได้เมื่อเราพึ่งพาตัวเองได้เราก็จะช่วยเหลือคนอื่นได้แต่ถ้าเราพึ่งพาตัวเองไม่ได้เราก็ไม่สามารถจะช่วยเหลือคนอื่นได้นะครับปรับเปลี่ยนนิสัยเดิมๆนะครับ จากคนขี้เกียจก็เป็นคนขยัน คนที่กลัวก็ศึกษาเรียนรู้เพราะว่าความกลัวนี่เกิดจากความไม่รู้นะเมื่อเราศึกษาให้เรารู้แล้วเราก็จะไม่กลัวนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ